ดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงทำนายฝันวันนี้ ฝันเห็นปลาดุกนะครับหรือว่าฝันว่าได้จับปลาดุก หรือว่าฝันว่าได้เห็นปลาดุกในห้วงชะตานะครับหรือว่าในห้วงของความฝันของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลอะไรต่อดวงของคุณบ้าง เรามาฟังคำนายกันเลยครับการฝันเห็นปลาดุกนะครับหรือว่าการฝันว่าได้เจอปลาดุก หรือการฝันว่าได้จับปลาดุกนี่เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีโชคนะครับจะเป็นดวงสำหรับการมีโชคนะตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับหรือคำทำนายโบราณเองแล้วเนี่ยการฝันว่าได้จับปลาที่มีสีดำนะครับในนี้เองเนี่ยปลาดุกเนี่ยก็มีสีดำนะครับรวมถึงมีเงี้ยงนะครับและมีหนวดที่ค่อนข้างยาวนะครับในที่นี้เองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นสัตว์นำโชคเกิดขึ้นนะครับตามหลักโบราณและคำทำนายชัดเจนว่าดวงชะตาของคุณจะมีเรื่องโชคดีเข้ามาหรือมีโชคเข้ามาจากคนผิวสองสีครับในกรณีเดียวกันเนี่ยจากหมายถึงอะไรบ้างนะครับเช่นญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทนะครับคนในความสัมพันธ์นะครับหรือคนในความรักคู่ครองนะครับรวมถึงคนที่เข้ามาอนุเคราะห์และคนที่อุปถัมภ์คุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่ผิวสองสีจะส่งผลดีต่อดวงชะตามากๆครับคือการได้โชคดีการได้โชคลาภการได้ความสำเร็จการได้ความก้าวหน้าการได้พลังชีวิตที่ดีหรือการได้มาซึ่งสิ่งที่เห็นผลดีสำหรับดวงชะตาชีวิตเกิดขึ้นครับหากมีเรื่องร้อนใจหรือมีเรื่องทุกข์ใจจะเป็นการคลี่คลายหรือคลายปมสำหรับปัญหาเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าปลาดุกเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับหรือคำทำนายโบราณตามความฝันไว้แล้วเนี่ยปลาดุกเป็นสัตว์มงคลเกิดขึ้นนะครับเพราะมีหนวดค่อนข้างยาวนะครับมีเงี้ยงนะครับเกิดขึ้นด้วยและรวมถึงอาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยตามความเชื่อโบราณแล้วเนี่ยสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นนะครับและถือว่าเป็นผลดีนะครับอยู่ที่ไหนก็อุดมสมบูรณ์นะครับอยู่ในนาท้องนาก็จะอุดมสมบูรณ์อยู่ในแม่น้ำแม่น้ำที่นั่นก็จะเป็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์แบบนั้นนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลต่อดวงชะตาของคุณคือการคลี่คลายปัญหาการคลี่คลายความทุกข์นะครับหรือการคลายความเศร้าการคลายความวิบัติภัยทุกประการและไม่มีทุกภัยพยันตรายใดๆเข้ามาสุงสิงกับเรื่องของชีวิตดวงชะตาณช่วงนี้ครับในนี้เองเนี่ยก็จะหมายถึงว่าคนที่ห่างเหินหรือคนที่ไกลออกไปเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวกับดวงชะตาด้วยนะครับช่วงนี้เองเนี่ยคนเก่าๆจะวนเวียนกลับมาครับในนี้เองเนี่ยส่งผลถึงเรื่องงานครับงานก็จะได้ลูกน้องบริวารนะครับคนที่ใกล้ตัวหรือว่าคนที่ใกล้ชิดเนี่ยที่เป็นผลดีต่อดวงชะตาเนี่ยเข้ามาเกื้อหนุนส่งเสริมกันอีกครั้งครับในนี้เองเนี่ยส่งผลต่อเพื่อนและมิตรบริวารเองเพื่อนที่คิดดีนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่คิดและประสงค์ดีกับเราอย่างแท้จริงจะวนเวียนกลับมาครับ ในที่นี้เองเนี่ยสอบไปที่เรื่องความรักด้วยนะครับความรักก็จะมีคนในความสัมพันธ์เก่าๆนะครับหรือคนที่ห่างเหินออกไปคนที่จบกันด้วยไม่ดีนะครับหรือว่าคนที่มีปัญหากับเรื่องความสัมพันธ์กลับมาวนเวียนความรักกันอีกครั้งนะครับแบบนั้นก็ส่งผลดีต่อดวงชะตานะครับคนที่คุ้นเคยคนที่สนิทใจนะครับหรือว่าคนที่มีพันธะไมตรีจิตที่ดีซึ่งกันและกันวนเวียนกลับมาอีกครั้งส่งผลให้ดวงของเจ้าตาช่วงนี้เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการอุปถัมภ์การช่วยเหลือการ support นะครับหรือคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาทำให้ดวงชะตาก้าวหน้าและมีความสุขแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับดวงชะตาสำหรับเจ้าชะตาที่ฝันว่าได้จับปลาดุกนะครับรวมถึงการฝันว่าได้เห็นปลาดุกตัวใหญ่และรวมถึงการฝันว่าได้เห็นปลาดุกเกิดขึ้นในห้วงชะตาและเจ้าชะตาแห่งความฝันเองนี้ส่งผลด้านอื่นๆนะครับเรื่องอะไรบ้างทั้งเรื่องของการเงินการงานและความรักเราไปฟังคำนายในหัวข้อนั้นๆแบบเจาะลึกกันได้เลยครับ เรามาฟังคำนายในหัวข้อแรกกันได้เลยครับคือเรื่องของการงานนะครับส่งผลอะไรต่อดวงของเจ้าชะตาบ้างเมื่อเจ้าชะตาฝันว่าได้จับปลาดุกเห็นปลาดุกหรือได้เห็นปลาดุกตัวใหญ่หรือได้จับปลาดุกตัวใหญ่เกิดขึ้นส่งผลด้านอะไรนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับเรื่องของการงานเองแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งด้านดีนะครับแล้วก็ด้านอัปมงคลด้วยนะครับสำหรับด้านมงคลเองเนี่ยแน่นอนครับว่าการงานเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณคล่องตัวทำได้คล่องตัวทำได้คล่องแคล่วหยิบจับงานประสบความสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานส่วนตัวก็ตามผมตอบว่าคุณจะทำได้ดีมากๆและนำพาความสำเร็จมาสู่ดวงชะตานะครับไม่ติดขัดกับเรื่องของการทำงานเลยแปลว่างานที่คุณเลือกหรือสายงานที่คุณรับผิดชอบอยู่นี้ส่งผลดีต่อดวงชะตามากๆคือความสำเร็จแบบยั่งยืนการเห็นผลดีสำหรับความก้าวหน้าการหยิบจับทำสิ่งไหนแล้วก็ก่อผลต่อยอดนะครับสร้างเม็ดเงินนะครับสร้างพลังใจสร้างพลังชีวิตให้คุณเนี่ยไม่ได้เบื่อกับเรื่องของการทำงานนะครับมีความสุขกับเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับสำหรับด้านธุรกิจส่วนตัวเองแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นผลดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเลือกอยู่หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้เองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สามารถต่อยอดได้ในอนาคตและรวมถึงการต่อยอดตรงนี้เองเนี่ยก็จะนำพาความสำเร็จอย่างยั่งยืนส่งต่อให้ลูกให้หลานด้วยเช่นกันนะครับในที่เองเนี่ยหมายถึงการส่งต่อให้กับคนในครอบครัวเดียวกันส่งต่อให้กับญาติพี่น้องนะครับหรือว่าส่งต่อให้กับวงศาคณาญาติแบบนั้นรวมถึงตัวคุณเองสำหรับเรื่องของการงานเองแล้วเนี่ยหากทำงานกับคนในครอบครัวมีโอกาสที่คุณจะได้รับมรดกชิ้นนั้นนะครับเป็นเรื่องของที่ทำงานเป็นเรื่องขององค์กรนะครับเป็นเรื่องของบริษัทตกต่อมาถึงคุณรวมถึงหากเป็นเกษตรกรนะครับหรือว่าทำการเกษตรกรรมก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสที่ได้รับทรัพย์สินนะครับหรือรับมรดกจากคนในครอบครัวนะครับนะพื้นที่นาตรงนั้นแหล่งทำการเกษตรตรงนั้นจะส่งต่อถึงคุณโดยอัตโนมัติแบบนั้นนะครับก็ส่งผลดีต่อดวงชะตาด้วยสำหรับเรื่องของการงานครับเรามาฟังด้านอัปมงคลกันบ้างสำหรับเรื่องของการงานส่งผลอะไรต่อดวงชะตาบ้างนะครับสำหรับด้านอัปมงคลเนี่ยชัดเจนมากว่า คุณมีโอกาสที่จะเจอกับบริวาร หรือว่าคนรอบตัวเนี่ยที่ทำงานให้คุณไม่เต็มที่ครับในกรณีเดียวกันเนี่ยส่งผลด้านอะไร ลูกน้องบริวารไม่เชื่อฟังนะครับในนี้เองเนี่ยทำให้งานของคุณเดินได้ช้านะครับเจ้าชะตาจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะครับสร้างผลงานด้วยตัวเอง ใช้น้ำพักน้ำแรงเพื่อสร้างผลงานและพลังจากงานเนี่ยด้วยตัวของตัวเองเกิดขึ้นเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องลงมือทำและลงแรงไปเนี่ยมันจะต้องก่อผลสำเร็จและความก้าวหน้าให้กับดวงชะตาแน่นอนใช่ครับคุณจะประสบความสำเร็จแต่มันมาจากพลังของคุณแค่คนเดียวแปลว่าลูกน้องบริวารไม่เข้าท่าไม่เข้าทีครับในนี้เองเนี่ยหวังช่วยเหลือหรือหวังการ support ที่ดีจากบริวารผมตอบเลยว่ายังไม่ได้เป็นผลดีสำหรับดวงชะตานะครับทำให้เหนื่อยใจหรือทำให้หนักใจเกิดขึ้นนะครับทำงานไม่ตรงตามสเปคมีข้อบกพร่องเกิดขึ้นนะครับหรือมีปัญหาเนี่ยตามมาที่หลังเลยทำให้คุณหงุดหงิดใจหรืองานชิ้นนั้นที่คุณรับผิดชอบอยู่นี้ทีมงานทำงานได้ช้าเกิดขึ้นแต่ปลายทางคือความสำเร็จแบบนั้นนะครับมันทำได้ช้ามันเฉื่อยมันอืดแบบนั้นนะครับในกรณีเดียวกันหากเจ้าชะตานะครับเป็นเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานธุรกิจส่วนตัวนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานได้ช้าลูกน้องทำงานไม่ตรงสเปคนะครับรวมถึงคนที่ทำงานประจำเองเนี่ยเพื่อนฝูงบริวารนะครับกับเรื่องของการทำงานเนี่ยยังไม่มีความสามารถที่เก่งเท่าที่ควรเลยมีโอกาสที่จะนำปัญหากับเรื่องของการทำงานเนี่ยมาให้คุณนะครับทำให้คุณล่าช้าทำให้คุณเสียโอกาสนะครับทำให้คุณช้ากับเรื่องของการส่งผลงานเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับแปลว่าบริวารรอบตัว ยังไม่สนับสนุนดวงชะตามากเท่าที่ควรหากเป็นเรื่องของการงานครับในกรณีเดียวกันเนี่ยก็ทำให้คุณหงุดหงิดใจและมีความทุกข์ทางใจด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของเอกสารนะครับดูเรื่องเอกสารให้ดีนะครับสองเลยคือข้อสัญญานะครับต้องดูเรื่องนี้ให้ดีมากๆนะครับเพราะช่วงนี้มีเกณฑ์สำหรับการเกิดปัญหาเกี่ยวข้องกับเอกสารและข้อสัญญาลำดับที่3นะครับอย่าเชื่อใจนะครับในนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับการเชื่อใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคลากรนะครับหรือว่าคนในองค์กรหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับหรือบริวารที่ทำงานให้กับเรานะครับห้ามเชื่อถือโดยเด็ดขาดเพราะยังไม่ได้ส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณครับอันนี้ก็เป็นด้านมงคลและด้านอัปมงคลสำหรับเรื่องของการทำงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับการฝันว่าได้เห็นปลาดุกนะครับหรือได้จับปลาดุกหรือได้เห็นปลาดุกตัวใหญ่เกิดขึ้นส่งผลต่อดวงชะตาครับ นายฝันต่อมากันเลยครับยังอยู่กับเรื่องของการฝันเห็นปลาดุกอยู่นะครับในนี้เองเนี่ยก็ส่งผลต่อเรื่องของการฝันเห็นปลาดุกตัวใหญ่นะครับหรือว่าฝันเห็นปลาดุกที่เกี่ยวข้องกับการได้จับด้วยนะครับแล้วก็ฝันเห็นปลาดุกเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของได้จับปลาดุกหรือว่าได้เอาปลาดุกมาไว้กับตัวเกิดขึ้นเนี่ยส่งผลอะไรต่อเรื่องของการเงินบ้างเรามาฟังคำนายกันเลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้จับปลาดุกนะครับหรือเห็นปลาดุกเกิดขึ้นเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการเงินช่วงนี้เองเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรายจ่ายครับรายจ่ายในนี้เองเนี่ยส่งผลต่อดวงชะตาคือการจ่ายแบบค่อนข้างเยอะนะครับจ่ายเรื่อยๆนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลต่อเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องของการลงทุน นะครับช่วงนี้เองเนี่ยอาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนเข้ามาทำให้ต้องจับจ่ายนะครับหรือต้องใช้จ่ายจำนวนเยอะเกิดขึ้นนะครับหรือจ่ายแบบเรื่อยๆจ่ายเพราะต้องลงทุนจ่ายเพราะต้องทำงานนะครับจ่ายเพราะต้องได้มาหรือต้องแลกบางอย่างมาเนี่ยเกิดขึ้นนะครับทำให้รายจ่ายเนี่ยมันพอกพูนนะครับช่วงนี้สำหรับเรื่องของการเงินของคุณนะครับแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยหากเป็นเรื่องของด้านมงคลแล้วเนี่ยก็คือได้รายรับมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่รายรับเนี่ยมันเป็นรายรับที่ยังไม่ได้พึงพอใจเท่าที่ควรนะครับแม้มันจะเป็นเรื่องของการไหลลื่นเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายรับเข้ามาก็ตามแต่รายจ่ายเนี่ยมันก็เยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับเลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยสำหรับดวงชะตานะครับของคุณที่ฝันเห็นเรื่องของปลาดุกเองเนี่ยทำให้คุณเหนื่อยใจกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเหนื่อยใจกับเรื่องของการจ่ายเงินนะครับเหนื่อยใจกับเรื่องของการได้รายรับมานะครับแล้วก็ต้องจ่ายออกไปมันเก็บเงินไม่อยู่แบบนั้นนะครับในนี้เองเนี่ยด้านอัปมงคลเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการกู้ยืมด้วยนะครับช่วงนี้เองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าหากมีเหตุสะดุดเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์สำหรับการได้ไปกู้ยืมนะครับหรือว่าการกู้ชิ้นนี้เองเนี่ยกู้มาเพื่อการลงทุนหรือกู้มาเพื่ออาจมาสร้างผลประโยชน์นะครับแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยหากเป็นการกู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกู้ซื้อบ้านนะครับหรือว่าการกู้ซื้อรถผมตอบเลยว่าไม่ผ่านนะครับจะไม่ได้ผลตอบรับในทางที่ดีหรือไม่ได้รับการอนุมัตินะครับจากธนาคารนะครับแบบนั้นนะส่งผลต่อดวงชะตานะครับแต่หากเป็นการกู้เงินจำนวนน้อยเพื่อมาลงทุนเพื่อทำการเกษตรกรเพื่อการทำการเกษตรกรรมนะครับหรือทำอาชีพค้าขายนะครับหรือลงทุนขนาดเล็กหรือทำธุรกิจขนาดเล็กเกิดขึ้นหรือทำ SME เกิดขึ้นเนี่ยผมตอบเลยว่าเป็นผลดีสำหรับดวงชะตานะครับอันนี้คุณจะได้รับการอนุมัติหรือได้เงินจำนวน1ก้อนมาเพื่อทำการลงทุนเกิดขึ้นดูเรื่องเอกสารดีๆนะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสที่ได้รับเงินนะครับแต่เป็นมีเงินเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับหรือเอาเงินชิ้นนี้เองเนี่ยมาเพื่ออุดรอยรั่วสำหรับเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าเรื่องของการลงทุนด้านการเงินเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับช่วงนี้เองเนี่ยงดนะครับให้ใครยืมเงินทุกประการนะครับเพราะว่ามันเป็นผลที่ไม่ดีเลยสำหรับเรื่องของการ ให้หยิบยืมนะครับหรือ ใครที่มาขอหยิบยืมกับเรื่องของการเงินช่วงนี้เองเนี่ยผมตอบเลยว่าไม่เป็นผลดีคุณจะไม่ได้เงินคืนครับรวมถึงช่วงนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าด้านการเงินเองเนี่ยจะเป็นเงินที่เป็นขาออกซะเป็นส่วนใหญ่ขารับเนี่ยมีเข้ามาก็จริงครับแต่มันก็ออกไปเลยนะครับมันเป็นเรื่องของการจ่ายนะครับหรือการที่ต้องแบกรับภาระหรือมีภาระกับเรื่องของการเงินอยู่แล้วแบบนั้นนะครับเลยทำให้คุณเนี่ยต้องจับต้องจ่ายนะครับเป็นช่วงฤดูแห่งการเปิดเทอมนะครับอาจจะต้องจ่ายค่าเทอมลูกจ่ายค่าทุนการศึกษานะครับหรือว่าต้องจ่ายต้องใช้อะไรแบบนั้นนะจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องจ่ายจริงๆแบบนั้นนะครับมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆหรือเป็นวิกฤตด้านการเงินที่จำเป็นต้องจ่ายมากๆแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นห่วงกับเรื่องของการเงินสำหรับเจ้าชะตานะครับและเจ้าดวงความฝันเนี่ยฝันว่าได้เห็นปลาดุกเกิดขึ้นฝันว่าได้จับปลาดุกเกิดขึ้นหรือฝันเห็นปลาดุกตัวใหญ่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลด้านการเงินในเชิงลบครับเพราะว่าได้มาก็ต้องจ่ายออกไป นะครับแล้วก็มันเป็นเกณฑ์สำหรับการจ่ายเงินที่เหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับคือคุณเลี่ยงไม่ได้สำหรับการต้องจ่ายแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของเจ้าชะตาที่ฝันเห็นปลาดุกครับ เรามาฟังทำนายฝันนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝันเห็นปลาดุกเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักกันบ้างนะครับส่งผลอะไรต่อดวงของเจ้าชะตานะครับและเจ้าชะตาที่ฝันเห็นปลาดุกนี้เองเนี่ยส่งผลด้านอะไรกับเรื่องของความรักบ้างไปฟังคำนายฝันกันได้ครับผมตอบเลยว่าการฝันเห็นปลาดุกนี้เองเนี่ยมันคือการก่อร่างสร้างตัวกับเรื่องของความรักครับความรักของคุณเนี่ยกำลังก่อขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับส่งผลดีต่อดวงชะตามากๆครับช่วงนี้เองเนี่ยหากเป็นคนโสดนะครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบเจอคนที่เหมาะสมกับดวงชะตาพบเจอคนที่เหมาะสมกับใจนะครับพบเจอคนที่ใช่สำหรับดวงชะตาชีวิตพบเจอคนที่เหมาะสมกับดวงชะตาชีวิตเกิดขึ้นนะครับแปลว่าช่วงนี้คนโสดมีเกณฑ์สำหรับการได้คู่ครองมีเกณฑ์สำหรับการได้พบเจอความรักมีเกณฑ์สำหรับการได้เจอใครสักคนหนึ่งมาเพื่อเติมเต็มความรักและความสัมพันธ์นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับดวงชะตาเป็นผลซึ่งความสำเร็จกับเรื่องของความรักในอนาคตนะครับแปลว่าดวงของคุณนะครับจะไม่อับโชคอับแสงกับเรื่องของความรักคนโสดจะมีออร่ากับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันนะครับมีคนเข้ามาติดพันมีคนเข้ามาอยากคุยหาความรักก็จะได้ความรักหาความสำเร็จก็ได้ความสำเร็จแบบนั้นนะครับรวมถึงนะครับคนมีคู่หรือคนมีแฟนนี่เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่นะครับมีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะครับเพราะการมีเกณฑ์สำหรับการมีปากเสียงเนี่ยสำหรับเจ้าชะตาที่ฝันถึงเรื่องของปลาดุกเองเนี่ยผมบอกเลยว่าปลาดุกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ ค่อนข้างดุนะครับเพราะเขาเนี่ยมีเงี้ยงนะครับที่ปักแล้วปวดเจ็บปวดรวดร้าวมากๆแบบนั้นนะครับในนี้เองเนี่ยระวังคำพูดเพราะคำพูดเนี่ยจะเสียดแทงทิ่มแทงคนรักได้อย่างง่ายๆเกิดขึ้นเลยทำให้การที่เป็นคนรักหรือเป็นแฟนกันเนี่ยมันเกิดความระทมใจแบบยาวนานนะครับในนี้เองเนี่ยก็หมายถึงการจำฝังใจกับเรื่องที่มีปัญหาการมีความทุกข์ใจกับเรื่องที่มีปัญหาการไม่สามารถแก้ปมกับเรื่องของความรักได้การมีปัญหากับเรื่องของความรักที่ไม่สามารถแก้ไขเรื่องนั้นได้นะครับกลายเป็นบาดแผลสำหรับเรื่องของความรักแบบนั้นนะครับมันก็จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในใจของเจ้าชะตาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักด้วยก็ต้องระมัดระวังคำพูดนะครับจะสื่อสารจะพูดจาอะไรเนี่ยก็ต้องรักษาน้ำใจกันมากๆนะครับจะส่งผลร้ายต่อดวงชะตาของคุณนะครับแต่มันไม่ได้มีเกณฑ์ถึงขั้นว่าจะเลิกลาหรือจบลงนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการฝังใจเจ็บนะครับผูกใจเจ็บมีปมใจเจ็บนะครับหรือมีทุกข์จากใจที่เจ็บปวดเกิดขึ้นกับเรื่องของความรักหรือคำพูดแบบนั้นนะครับต้องระมัดระวังมากๆนะครับเพราะว่าการฝันว่า เห็นปลาดุกหรือได้จับปลาดุกนะครับหรือเห็นปลาดุกตัวใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วปลาดุกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับกับเงี้ยงนะเมื่อตำแล้วเนี่ยก็จะเจ็บเกิดขึ้นนะครับหรือว่าเมื่อโดนมือนะครับโดนเท้านะครับหรือโดนตัวของเจ้าชะตาเองเนี่ยจะมีความเจ็บปวดรวดร้าวเกิดขึ้นเหมือนกับคำพูดที่เสียดแทงหรือทิ่มแทงกับเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงนะครับเจ้าชะตาเองเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับว่าช่วงนี้เองเนี่ยหากมีปัญหากับเรื่องของความรักแล้วเนี่ยมันจะบานปลายไปถึงเรื่องของคนในครอบครัวด้วยนะครับเช่นในนี้เองเนี่ยหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ของแฟนนะครับก็จะมองเราในทางที่ไม่ดีหรือนำพาคนอื่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์และความรักของคุณเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังเมื่อเจ้าชะตาฝันเห็นปลาดุกครับ เรามาฟังทำนายฝันนะครับที่ยังเกี่ยวพันนะครับหรือเกี่ยวเนื่องกับการฝันเห็นปลาดุกอยู่แต่เป็นเรื่องของโชคลาภครับส่งผลอะไรต่อดวงชะตาบ้างนะครับมาฟังทำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันเห็น กับเรื่องของปลาดุกเองแล้วเนี่ยส่งผลต่อโชคลาภคือได้สิ่งดีๆเข้ามาได้โชคดีเข้ามานะครับมีโชคหลั่งไหลเทมานะครับหรือว่ามีโชคดีเข้ามาเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่ามันคือการได้รับมรดกเกิดขึ้นหรือได้รับมรดกจากคนในครอบครัวนะครับหรือมีการปันส่วนหรือว่ามีการแบ่งสัดส่วนกับเรื่องของมรดกแล้วคุณจะได้รับมรดกเนี่ยเกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินหรือเรื่องของทรัพย์สินหรือเรื่องของที่ทางแบบนั้นนะส่งผลต่อดวงชะตานะครับหากเป็นเรื่องของทรัพย์ก้อนใหญ่หรือโชคลาภขนาดใหญ่ผมตอบเลยว่ายังไม่ประสบความสำเร็จครับกับเรื่องโชคลาภหรือทรัพย์ก้อนใหญ่ยังไม่มีมาแต่จะหมายถึงว่าได้ทรัพย์จากเรื่องของการทำงานได้โชคจากเรื่องของการทำงานลงทุนลงแรงเหนื่อยแล้วได้โชคนะครับเหนื่อยแล้วได้เงินเหนื่อยแล้วได้ทรัพย์แบบนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของความลุยนะครับหรือว่าการฟันฝ่าอุปสรรคการจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองการที่ต้องทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรงการที่ต้องลงมือลงแรงด้วยความสามารถแบบนั้นนะครับถึงจะได้โชคดีเนี่ยตอบรับนะครับเช่นได้โบนัสนะครับได้ค่าจ้างนะครับได้โบนัสพิเศษได้เงินปันผลพิเศษนะครับได้เงินตกเบิกพิเศษแบบนั้นนะครับส่งผลดีต่อดวงชะตาแต่ถามว่าถ้าจะเป็นเรื่องของการได้โชคใหญ่ๆเลยเนี่ยผมตอบเลยว่ายังไม่เป็นผลดีสำหรับการได้โชคใหญ่นะครับแต่ก็ยังมีโชคเล็กๆเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะครับช่วงนี้เนื้อหอมนะก็จะมีคนเข้ามาถือว่าเป็นโชคดีสำหรับดวงชะตาของคุณด้วยเช่นกันครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้ครับยังอยู่กับเรื่องของฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝันเห็นปลาดุกอยู่แต่มันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โชคดีนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยพูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยผมตอบเลยว่าถ้าฝันเห็นปลาดุกแล้วเนี่ยผมตอบเลยว่าไม่มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยหากจะมีเรื่องของสุขภาพเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางแค่นั้นเองนะครับเป็นการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับทางกลางคืนนะครับการใช้ยานพาหนะในตอนกลางคืนการใช้ยานพาหนะในช่วงเวลากลางคืนหรือในช่วงวิกาลเกิดขึ้นนะครับส่งผลไม่ดีต่อดวงชะตามีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับแบบนั้นเช่นรถชนนะครับแต่ไม่ได้ชนกับ คนนะครับแบบนั้นเนาะมันเป็นแบบ รถชนเล็กๆน้อยๆรถชนกำแพงเล็กๆอะไรแบบนั้นนะครับเกิดรอยถลอกกับเรื่องของยานพาหนะนะครับหรือทำให้คุณเนี่ยจะต้องเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆแบบนั้นจากยานพาหนะเกิดขึ้นนะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายด้านยานพาหนะแบบนั้นนะครับอันนี้มันเป็นเกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพด้วยแต่ผมบอกเลยว่าการฝันเห็นปลาดุกแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีนะครับหรือว่าเป็นผลร้ายต่อด้านสุขภาพอย่าง 100% นะครับมันเป็นผลระดับกลางๆนะครับคือมีอุบัติเหตุเล็กๆนะครับเกิดขึ้นกับเรื่องของการเดินทางในยามกลางคืนนะครับหรือว่าหากมีเรื่องของการเดินทางหรือการท่องเที่ยวในยามกลางคืนอาจจะมีเรื่องของการสะดุดล้มแบบนั้นนะครับขาพลิกขาแพงนะครับมือถลอกแบบนั้นเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยามวิกาลหรือตอนกลางคืนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับมีดบาดนะครับหกล้มนะครับหรือรถจักรยานยนต์เนี่ยแอบไปเฉี่ยวนะครับชนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแบบนั้นเนาะก็จะส่งผลต่อดวงชะตาของเจ้าชะตาที่ฝันเห็นปลาดุกเกิดขึ้นนะครับในนี้เองเนี่ยหลักๆเลยโดยภาพรวมนะครับใหญ่ๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องโชคที่มากับเรื่องของการงานนะครับช่วงนี้เองเนี่ยลงทุนลงแรงตั้งใจทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยนะครับคุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถนะครับไม่ย่อท้อต่อความลำบากนะครับแล้วเป็นคนสู้ชีวิตมากๆนะสำหรับเจ้าชะตาที่ฝันเห็นปลาดุกนะครับผมตอบเลยว่าคุณเป็นคนสู้ชีวิตนะครับแล้วก็เป็นคนตั้งใจทำอะไรแล้วไม่เคยละทิ้งจากความลำบากนะครับเป็นคนตั้งใจทำแล้วทำสุดฝีมือทำจนคนเห็นผลงานทำจนคนเอ็นดูทำจนคนเมตตานะครับแบบนั้นผมตอบเลยว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะครับแล้วปลาดุกเองเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่ทนนะครับกับทุกสภาพแวดล้อมด้วยแปลว่าเจ้าชะตาเนี่ยอึดถึกทนนะครับทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จต่อดวงชะตามากๆครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับสำหรับเรื่องของความฝันนะครับหากใครที่ชอบด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับหรือศาสตร์ตัวเลขตามคำทำนายโบราณแล้วเนี่ยดูใน description ด้านล่างหรือใต้ข้อความคลิปนี้นะครับจะมีเรื่องของศาสตร์ตัวเลขในหัวข้อนี้อยู่นะครับบอกทุกท่านอยู่นะครับวันนี้ก็หมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ